เราทำหลักสูตรมัคคุเทศก์ท้องถิ่น ของจังหวัดสระแก้วนี่ จนถึงวันนี้ก็ครบสิบปีแล้วนะ
ใช่ค่ะ ครบสิบ
แล้ว
ปีไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมานี้เองค่ะ
แล้วก็กำลังจะเข้า ปีที่สิบเอ็ด แล้วก็ในช่วงนี้นะครับปลายพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ย เราก็ทำหลักสูตร มัคคุเทศก์ท้องถิ่นกับการท่องเที่ยวนวัตวิถีประเทศไทย สี่จุดศูนย์
ใช่ค่ะ
คือตอนนี้เรื่องของ สี่จุดศูนย์ เนี่ยกำลังดังมาก
ค่ะ
ไม่ว่าจะทำอะไรนี่ก็ต้อง สี่จุดศูนย์ ก่อน
เป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่นำมาใช้กับการทำงานหรือว่าพัฒนาเศรษฐกิจของบ้านเราด้วยใช่ไหมคะ
แล้วก็ เราก็จัดงานกันไป เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนธันวาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ค่ะ เราจัดที่วิทยาลัยชุมชนสระแก้วเหมือนทุกปีค่ะ
ก็ เหมือนเหมือนทุกปีนะครับ แล้วก็ในการจัดครั้งนี้เนี่ยท่านผู้ว่าการจังหวัดสระแก้วท่านวิชิตชาติไพศิษฐ์
ค่ะ
ก็มา พูดจาปราศัย
ค่ะ
กับบรรดาผู้คนที่เข้าอบรมนะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีเรื่องของทิศทางการพัฒนาชุมชนท่องเที่ยวนวัตวิถีชุมชน
ค่ะ
ซึ่งผู้ว่าก็เป็นผู้ที่บรรยายเองผู้ว่าการจังหวัดสระแก้วเนี่ยนะครับ
เป็นคนในลักษณะที่ entertain ถ้าพูดแบบฝรั่ง ซึ่งก็ไม่ทราบว่ามันจะตรงกับคุณลักษณะที่ทางต่าง จนถึงปัจจุบันเนี่ยเราวางไว้บนเศรษฐกิจสามขาด้วยกัน
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องของตลาดออนไลน์กับโลกยุค สี่จุดศูนย์
สี่จุดศูนย์ค่ะ
นะครับ ซึ่งก็พูดโดยผู้อำนวยการหลักสูตรฝึกอบรม แล้วก็นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของ
เรื่องของบุคลิกภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็สำคัญมากนะ
ค่ะ
เพราะว่า ผู้คนที่อยู่ตามหมู่บ้านต่างๆเนี่ย จะต้อนรับนักท่องเที่ยวเนี่ยบางทีก็ไม่เคยชิน
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยการจัดหลักสูตรมัคคุเทศก์ท้องถิ่นกับการท่องเที่ยวนวัตวิถีเนี่ยก็จำเป็นจะต้องส่งเสริมด้านบุคลิกภาพ
ค่ะ
ให้เหมาะสมที่จะรับนักท่องเที่ยวทั้งนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวไทย แล้วก็นักท่องเที่ยวที่เป็นชาวแบบต่างประเทศ
ค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่พรนะคะ วันนี้พี่พรมาท่านเดียวหรือว่ามีเพื่อนๆมาด้วยค่ะ
อ๋อวันนี้มาแบบครอบครัวนะคะ
อ่ามาแบบครอบครัวนะคะ เดี๋ยวถ้าไงตัวจุ๊บแจงเองวันนี้ขออนุญาตดูแลพี่พรทั้งวันเลย
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อหญิงค่ะ
มาจากที่ไหนคะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปทานอาหารที่ร้านอาหารที่พระปง รีแลกซ์พักนึงเดี๋ยวเราพาล่องแพเลย
ถ้าจะมาเที่ยว ที่บ้านมันก็ไม่รู้ว่าที่หมู่บ้านชุมชนของเรานี่มี
นอกจากนั้นก็มีเรื่องของอาชีพมัคคุเทศก์กับการท่องเที่ยวชุมชนด้วยนะคะ
ซึ่งผู้จัดการฝ่ายตลาด แล้วก็มัคคุเทศก์อิสระของบริษัทคอมพาสทริปจำกัดนั่นนะครับก็คุณมุจนาฉิมคงนะท่านก็มาบรรยายให้เรา
ค่ะ
ทุกๆครั้งเนี่ยบริษัทคอมพาสทริปเนี่ยนะครับก็จะกรุณาส่งผู้บรรยายมาให้เราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ผ่านประสบการณ์การเป็นมัคคุเทศก์อาชีพ
แล้วก็นำเที่ยวนะคะ
แล้วก็นำเที่ยวทั้งไทยและทั้งแบบต่างประเทศมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับเพราะว่าผู้คนที่มาอบรมนี่นะครับเราก็
ค่ะ
ใช้เป็นผู้คนในชุมชน
ค่ะ
ชุมชนต่างๆในจังหวัดสระแก้วนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยนะจะเห็นว่าผู้คนในชุมชนตามหมู่บ้านต่างๆนานานี่กับการท่องเที่ยวนี่ก็แยกกันไปเลย
ค่ะ
ผู้คนในชุมชนส่วนใหญ่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่จะทำการเกษตรทำไร่ไถนา
ค่ะ
แต่ทุกวันนี้เนี่ยนะครับรายได้จากการทำไร่ไถนาเนี่ยก็ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
เราก็เคยบอกกันหลายครั้งว่าต้องมีรายรับหลากหลาย
ค่ะ
รายรับจากการทำการเกษตร รายรับจากการทำกสิกรรมจากการเลี้ยงสัตว์และนอกจากนั้นเนี่ยนะครับก็ยังมีรายรับจากการ
ค่ะ ท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวทีนี้รายรับจากการท่องเที่ยวนี่นะครับก็จะไปหาทรัพยากรการท่องเที่ยวที่ไหนนะก็ใช้ชุมชนของท่านนี่นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ค่ะ
เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับผู้คนที่มาท่องเที่ยวเนี่ยก็สนใจว่า วิถีชีวิตของ คนในชนบทนี่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นชนบทชายแดนอย่างจังหวัดสระแก้วเนี่ยผู้คนมีวิถีชีวิตยังไง
ค่ะ
คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยก็จะสนใจเฉพาะภูเขา น้ำตก พวกวิวทิวทัศน์ต่างๆแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยสนใจไปถึง
ค่ะ
วิถีชีวิตของผู้คนในชุมชนต่างๆด้วย
ค่ะ
เพราะว่าการท่องเที่ยวเนี่ยมันก็คือการให้คนเนี่ยไปเห็น สภาพที่แตกต่างจากสิ่งที่ตัวเองเนี่ยจำเจอยู่ทุกวัน
ค่ะ
ตัวเองเนี่ยเป็นชาวกรุง ตัวเองเนี่ยอยู่ในเมืองใหญ่ ก็มีวิถีชีวิตแบบในเมืองใหญ่นะครับ
ค่ะ
เช้าขึ้นมาก็ออกจากบ้านกลับไปทำงาน นั่งรถเมล์นั่งรถไฟใต้ดินไปทำงาน แล้วก็ไม่รู้ว่าผู้คนในชนบทเนี่ยเขามีวิถีชีวิตกันยังไงคือบางคนนี่นะครับอายุเลยสี่สิบแล้ว แต่ไม่เคยเห็นต้นทุเรียนนะ บางคนไม่เห็นต้นมังคุด บางคนไม่รู้จักว่าต้นลำไยเป็นยังไง
ค่ะ
บางคนก็ทานแต่สับปะรดครับ
ค่ะ
แต่ไม่เคยเห็นไร่สับปะรดเลยการที่ได้มาท่องเที่ยวตามชุมชน ก็ทำให้ได้เห็นนะครับว่าต้นทุเรียนเป็นยังไงต้นเงาะเป็นยังไงต้นมังคุดเป็นยังไงไร่สับปะรดแบบเป็นยังไง ก็พ้นจากวิถีชีวิตที่ซ้ำซากจำเจอยู่ทุกวัน
จะเห็นว่าคนรุ่นใหม่นะคะเวลาเข้ามาเที่ยวเนี่ยนอกจากเข้ามาดูวิวทิวทัศน์หรือมาท่องเที่ยวตามชุมชนต่างๆแล้วเขาก็มาอยู่กับคนในชุมชนด้วยนะคะ
ใช่ฮะเพราะความอยากจะมาสัมผัสวิถีชีวิตของชุมชนที่แท้จริงนี่แหละครับ ซึ่งผู้คนจากรายการ World Beyond เดินทางสร้างชาติเนี่ยไปรับหน้าที่บริหารหลักสูตรนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ต้องอบรมสัมมนาผู้คนที่อยู่ตามชุมชนเนี่ยนะครับให้สามารถที่จะ รองรับนักท่องเที่ยวได้ เรื่องของชุมชนเนี่ยนะครับก็ไม่พ้นการพัฒนาชุมชน
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย รายการ World Beyond ในทางสร้างชาติเนี่ยนะครับก็ไปเชิญคุณจำเรียงมณีพินิจ ท่านเป็นหัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชน
ค่ะ
มาอธิบายขยายความ มาบรรยายให้บรรดาผู้คนในชุมชนฟังนะครับว่าชุมชนนวัตวิถีเนี่ยคืออะไร
ค่ะ
สู่ชุมชนจริงๆค่ะสุดท้ายก็คือมีการส่งเสริมการตลาดการท่องเที่ยว เชิญคนลงไปเที่ยวเขาใช้คำว่าเที่ยวบ้านฉัน นะคะเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนก็จะมีคนมาดูงานเกือบทุกอาทิตย์นะคะซึ่งตรงนั้นแหละ มันทะลุเป้ากันแล้วเขาต้องการให้มีคนลงมาเยี่ยม
บางครั้งนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เป็นชาวไทย สังเกตไหมครับเดี๋ยวนี้เนี่ยคนจีนก็มี คนจากทวีปแอฟริกาก็มีนะ
ค่ะ
คนจากทวีปยุโรปทวีปอเมริกาเนี่ยครบครัน
ทางตะวันตกก็มากันเยอะนะคะ
ทางตะวันตกก็มากันเยอะ
ค่ะ
สื่อกลางที่สำคัญที่สุด ที่จะใช้สื่อสารกันให้เข้าใจเนี่ยก็คือภาษาอังกฤษ
ค่ะใช่
แล้วก็พอมาปีนี้เนี่ยนะครับ เราก็ได้คุณอัลล่า บัวรอนทโซวา
ค่ะ
ซึ่งท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท จี เอฟ เอ็กซ์ Thailand นี่นะครับ มาสอนภาษาอังกฤษท่านเป็นชาวรัสเซีย
ค่ะเท่าเท่าที่เห็นในภาพนี้คุณอัลล่านี่ผมผมบลอนด์ตาสีฟ้าเลยนะคะ
แต่ว่าเป็นคนสัญชาติไทยนะ เพราะว่าเป็นชาวรัสเซีย
อืม ค่ะ
ผมยังจำได้ว่าท่านมาจากเมืองซามารา
ค่ะ
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยชื่อว่าเมืองคูบิเชฟท่านก็รักเมืองไทยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พยายามสอบสัญชาติไทยจนได้สัญชาติไทย
อืม ค่ะ
แล้วท่านก็มาช่วยเหลืองานการต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับงานสาธารณะนี่นะครับ
แสดงว่าท่านพูดได้สามภาษาเลยใช่ไหมคะก็คือ
ทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ทั้งภาษารัสเซีย แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ท่านมาแนะนำชุมชนเกี่ยวกับเรื่องการพูดจาภาษาอังกฤษที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยก็ติดต่ออาเราได้ เราแนะนำ
หลักสูตรนี้เนี่ยนะครับโชคดีนะครับ
ค่ะ
ที่ได้อดีตผู้อำนวยการฝ่ายฝึกอบรมพนักงานต้อนรับของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนนะ
อืม
คุณวัจนาพันมณี
ค่ะ
ท่านมาบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของ
Service Mind การบริการที่ดี
Service Mind กับการบริการที่ดี
ค่ะ
คือได้ผู้คนที่เป็นถึงอดีตผู้อำนวยการฝ่ายฝึกอบรมพนักงานต้อนรับ ของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน มาช่วยพูดเรื่อง Service Mind การบริการที่ดีนะครับก็ถือว่าผู้ที่เข้ารับการอบรมนี้นะครับเป็นผู้ที่โชคดีนะครับ
เพราะว่าได้ฟังประสบการณ์จากผู้ที่ผ่านงานการให้บริการระดับสากลเลยนะคะ
ครับ
จะเห็นได้นะคะว่าผู้ที่เข้ามารับการอบรมเนี่ยจะเป็นชาวบ้านจากหมู่บ้านต่างๆหรือว่าชุมชนต่างๆที่สนใจในเรื่องของนวัตวิถี
แล้วผมมาได้รับ ความรู้ ได้รับการเล่าถึงประสบการณ์ต่างๆระดับสากลเนี่ยก็เป็นการเชื่อมนะ
ค่ะ
ระหว่างชนบทกับสากลนะครับ มันเป็นอะไรที่สมบูรณ์มากนะครับ และทำให้หลักสูตรนี้นะครับเป็นหลักสูตรที่มีประสิทธิภาพแล้วก็พบความสำเร็จ
เวลาเราทำอะไรให้ใครที่มันออกมาจากใจเนี่ย มันบอกได้เลยว่า มันเป็นหัวใจสำคัญของงานบริการ
ผมก็ได้ไปสังเกตการณ์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็เห็นว่า ทุกครั้งที่เราให้ผู้คนจากชุมชนจากหมู่บ้านต่างๆเนี่ยทำกิจกรรมนะ เขาทำได้อย่างเต็มที่
เต็มที่แล้วก็สนุกสนาน
สนุกสนานแล้วก็
มีความสุขกับการร่วมให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยค่ะ
ทำได้เหนือความคาดหมายนะแต่เดิมเนี่ยเราไม่คิดว่าเขาจะทำได้มากขนาดนี้นะครับและพอถึงคราวที่รับนักท่องเที่ยวจริงๆเนี่ยก็จะ
ค่ะ
มีผลสำเร็จได้ง่ายนะ
ค่ะ
เพราะคนเหล่านี้เนี่ยเขาก็มีความรู้เกี่ยวกับท้องถิ่นตัวเองดีอยู่แล้ว
มีความชำนาญอย่างมากด้วยค่ะ
รู้เลยว่าคลองอยู่ตรงไหน บึงหนองคลองบึงเป็นยังไง
ประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นก็แม่นยำมากค่ะ
มีเรื่องเล่าตำนานต่างๆนานานี่นะครับ
ค่ะ
ก็ทราบหมดนะ แล้วก็สามารถที่จะมาผนวกกับการให้บริการ
ค่ะ
ระดับประเทศแบบระดับสากลนี่นะครับทุกอย่างก็วิ่งฉิวอยู่เลยนะ บุคคลท่านหนึ่งเนี่ยที่ผมอยากจะเรียนว่า มีความสำคัญมากกับหลักสูตรมัคคุเทศก์ท้องถิ่น ในแต่ละปีในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ก็คือท่าน
ท่านผู้อำนวยการศิรพจน์จริยาวุฒิกุลค่ะ
ซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการ
วิทยาลัยชุมชนสระแก้ว
วิทยาลัยชุมชนสระแก้วนะ
ใช่ค่ะ
อยากจะเรียนว่า
วิสัยทัศน์ของท่านล้ำมากค่ะ
คือผมอยากจะเรียนว่าวิทยาลัยชุมชนเนี่ยมีอยู่ทั่วประเทศไทย
ค่ะ
มีอยู่ในหลายจังหวัด แต่ว่าที่โดดเด่นจริงๆเนี่ยนะครับก็คือ วิทยาลัยชุมชนสระแก้ว โดดเด่นทางด้านไหนครับโดดเด่นในเรื่องของมัคคุเทศก์แบบท้องถิ่น โดดเด่นในเรื่องของกิจกรรมต่างๆ สามารถที่จะให้คนในท้องถิ่น ในทุกตำบลทุกหมู่บ้าน ในจังหวัดสระแก้วนี่นะครับสามารถจะสร้างเม็ดงาน ก็คือสามารถจะสร้างงาน แล้วก็นำเม็ดเงินจากต่างจังหวัดต่างประเทศเนี่ยเข้ามาสู่ในหมู่บ้านของตนเองได้
ค่ะ จะเห็นได้ว่าพัฒนาการของการอบรมหลักสูตรมัคคุเทศก์สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยช่วงแรกๆเราอาจจะยังไม่ได้เชื่อมโยงชุมชนอย่างเห็นได้ชัดนะคะแต่เราจะมีการเชื่อมโยงประประเทศเพื่อนบ้านก็คือกัมพูชา
กับ กัมพูชา
ค่ะเพราะว่าจังหวัดสระแก้วเนี่ยอยู่ติดกับกัมพูชา
มีพรมแดนประชิดติดกับกัมพูชา
ใช่ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มที่จะมีการเชื่อมโยงในระหว่างท้องถิ่นแล้วก็ชุมชนต่างๆมากขึ้นค่ะ
วันนี้ก็เลยเชื่อมระนงโยงเยงไปหมดเลย
ใช่ค่ะเริ่มตั้งแต่หน่วยเล็กๆในชุมชนขยายออกมาจนขยายไปถึงประเทศเพื่อนบ้านเลยค่ะ
แล้วก็ โชคดีที่จังหวัดสระแก้วเนี่ยมีหน่วยงานราชการหลายหน่วยงานที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของชุมชนด้วยนะครับ
คือที่ประทับใจคือหน่วยงานของจังหวัดสระแก้วทุกหน่วยงานนี้ทำงานร่วมกันแล้วก็ทำให้ชุมชนเนี่ยเกิดการกระเตื้องเกิดกิจกรรมแล้วก็เศรษฐกิจในจังหวัดเนี่ยก็ดีขึ้นด้วยนะคะ
การอบรมครั้งนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของทฤษฎี
ค่ะ
สองวัน
สองวันค่ะ
ก็อบรมกันที่วิทยาลัยชุมชนสระแก้ว
วิทยาลัย ใช่ค่ะ
และหลังจากนั้นอีกสามวันเนี่ยก็ออกตระเวนไปตามชุมชนต่างๆ
ค่ะ
ให้ผู้ที่ได้รับการอบรมเนี่ย ได้เห็นของจริง
ค่ะ เพราะบางหมู่บ้านเนี่ยอาจจะยังไม่เคยไปอีกหมู่บ้านหนึ่งด้วยซ้ำ ก็จะได้มีการแลกเปลี่ยน
ดังนั้นเมื่อมีนักท่องเที่ยวมาเนี่ย บางทีพอถามเรื่องหมู่บ้านอื่น
ค่ะ
เรื่องตำบลอื่น ก็สามารถที่จะเล่าให้ฟังได้
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าให้ท่านเหล่านี้เนี่ยนะครับเดินทางตระเวนไปด้วยตนเองเนี่ยนะครับ ก็อาจจะไม่สะดวก
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยหน่วยงานราชการ ก็คือวิทยาลัยชุมชนสระแก้วเนี่ยนะครับก็ทำหลักสูตรขึ้นมาให้ผู้คนจากชุมชนหนึ่งผู้คนจากหมู่บ้านหนึ่งเนี่ย ได้มีประสบการณ์ไปเยือนผู้คนในหมู่บ้านอื่นในชุมชนอื่น
ค่ะ
แล้วก็ทำให้สามารถเข้าใจกายภาพแล้วก็ประวัติศาสตร์ เรื่องเล่าตำนานต่างๆของจังหวัดสระแก้วองค์รวมด้วยนะครับ
ค่ะ